สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวครับทุกคน เรามากัน4คนครับทุกคน
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่าครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมบูนเดินป่าพาหลอนครับ
ครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมวิชัยนะครับจากช่อง JN ชัยนะครับผม
โอเค วันนี้น้อง4คนจะมาดูท่านฤาษีที่น้องแดงบอกว่ามีนายพรานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็นายพรานก็จะเป็นนายพรานแถวบ้านผมเลย รู้จักสนิทกับผมเลย
อืม
คือเขาก็ไปเข้าป่านะครับ ไปเจอนายอะไรนะท่านฤาษีนะครับ
ฤาษี
อาศัยอยู่ตรงที่ ห้างที่เราทำกันบนข้างๆผานะครับผม ไม่รู้ว่านายพรานเนี่ยเขาได้โกหกผมหรือเปล่านะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะเจอจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
ก็ อยากจะมาดูด้วยตัวเองใช่ไหมฮะว่ามีจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ อืม
ท่านฤาษีที่นายพรานที่บอกน้องแดงมาเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา4คนจะไปดูกันจะๆเลยแต่ว่าถ้าเจอไม่เจอก็อีกเรื่องทุกคนเพราะเราไม่แน่ใจว่ามีจริงหรือเปล่านะฮะก็จะไม่เข้าไปใกล้กันไปถ้ามีนะฮะก็ไม่เข้าใกล้กันไปเพราะว่ากลัวจะรบกวนท่านฤาษีเขานะเพื่อเขาปฏิบัติอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วก็อาจจะ ถ่ายดวงห่างเนาะ
ใช่ครับ ห่างๆแล้วก็ถ้าไงก็จะไม่ส่งเสียงดังด้วยเผื่อรบกวนเผื่อเขานั่งอะไรนะกรรมฐานอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนโอเคเดี๋ยวก่อนมารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เราทั้ง4คนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทุกคนโอเคไปกันเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ ก็พี่วิชัย ตอนแรกพี่วิชัยเจออยู่แถวไหนนะ
เจอตรงนี้
ข้างล่างนู่นเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ข้างล่างนู่นจะมีแบบลำธารแบบ
ก็คือ
อืม
น้ำตกอ่ะ
ไกลกว่านี้ใช่ไหมที่พี่ชัยเจอ
ก็คือก็คือเขาย้ายจุดแล้วเหรอหรือว่ายังไง
แล้วแบบที่ไปดูประมาณช่วงเย็นเมื่อวานเจอไม่เจอ
อืม
แล้วก็
ผมว่าเขาน่าจะย้ายจุดละ
น้องแดงเนี่ยได้เราก็ได้มาคุยกันว่านายพรานมาเจออะไร
ใช่นายพรานแถวบ้านผมเลยพี่มาเล่าให้ผมฟัง
ผมว่า
โอ้โห
ท่านฤาษีคนนี้เลยเพราะว่าเขาน่าจะอยู่คนเดียวนะ
เขาน่าจะเป็นคนเดียวกันเพราะว่า
ใช่ครับ
ผม <laughs> เข้าป่าผมไม่เคยเจอเลยนะทุกคน
ไม่เจอเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเจอแบบฤาษีแบบไหนเจอแต่ในละครนะในหนังเนี่ยเคยเจอ
ใช่นี่ก็คงจะเป็นครั้งแรกของผมเลยแหละ
อืม
แต่ฤาษีนี่เขาชอบอยู่ในป่านะ
ใช่ที่แบบว่าเหมือนว่าปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยหรอ
แล้วก็อยู่ในถ้ำ ใช่
นั่งกรรมฐานแบบว่าเป็นวันเดือนเดือนเลยบางทีอ่ะ
เป็นเดือนเลยเหรอพี่
แต่ก็ไกลนะจากจุดที่เราเจอนะใช่ไหมเจนชัย
ใช่
ใช่
ไกลมากเลยนะผมว่า
อย่างว่าเนี่ยคือเขาเดินเดินแบบว่าเดินแบบรัวๆไงผมว่านะ
ท่านฤาษีนี่แค่ผมเจอมา2 ครั้งแล้วนะแต่ว่า
เดินอย่างเดียวเลยอ่ะ
ท่านเนี่ยไม่ยอมคุยกับเราเลย
น่าจะ
อ๋อเขาก็นั่งสมาธิเขาจะคุยกับพี่ยังไงทางไหนอะพี่
หาที่ปักกลด นะ
ใช่
ทางนี้เปล่า
ไม่ใช่
อันนี้เหรอ
ผิดทางวะ
ทางนี้เปล่าพี่
ต้องทำแดงเพราะแดงเป็นคนสร้างห้างไว้ไปแดงนำหน้าเลย
ทางแต่ว่า
อีกอย่างฝั่งที่พี่เจอกับตรงนี้ก็ห่างกันประมาณแค่5-6 กิโลเอง
โอ้ไกลอยู่นะถ้าเดินเท้าอ่ะ
5-6 กิโลเลยเหรอ
ในป่าก็ถือว่าไกลนะเจนชัย
แต่เราไปนะ แต่ตอนที่เราไปเราก็ไม่เจอที่พักเขาเนาะ ไม่เจอที่พัก
ก็คือเขาผมว่าเขาไม่ทั้งเป็นหลักเป็นแหล่งอะพี่
ของท่านอ่ะ อืม
คือย้ายไปเรื่อยถ้าแบบมีคนมารบกวนก็คงจะย้ายต่ออะ
นี่เดี๋ยวเรารบกวนเขามาละ
เสียงเบาๆเบาๆเบาๆหน่อย
ก็ที่น้องแดงบอกว่านายพรานเจอตรงนี้ใช่ไหม
ตรงห้างอะพี่
อืม
พี่ลองส่องไปดูดิ
ตรงไหนตรงนั้นเหรอ
ใช่
เออนั่นห้างที่เคยมานอนกับน้องแดงก็ห้างนั้นนะ
ใช่ครับเดี๋ยวลองซูมไปดูพี่เจอไหม
เฮ้ยห้างที่เคยมานอนเลยนี่
ใช่ข้างผานะ
ไหน
มีคนอยู่ไหม
ไม่เจอใครเลยพี่
ไม่เจอเหรอ
เฮ้ย
เออ
เอ้ยเนี่ยพี่เจอนะ
ใช่ป่ะ
ไหนอะ
นั่นหลังใบไม้อะแดง
เฮ้ยเบาๆเบาเบา
อืม
เจอไหมเนี่ย
เฮ้ย ใช่ป่ะวะ
ใช่ป่ะเดี๋ยวขอซูมดูก่อน
มันฆ่าคนไปนะ
ไปดูใกล้กว่านี้ไหม
ไม่ ผมไม่เคยเจอท่านฤาษีช่วง
จะรบกวนเขาป่ะรบกวนไหม
ดึกช่วงดึกๆนะท่านผู้ชมนะ
พอซูมไปภาพมันไม่ชัดอะ
ภาพแตกทุกคน
เฮ้ยใช่ใช่
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่
คนนี้เลยเหรอที่พี่เจออะ
ใช่
เออใช่ท่าน
ใช่เหรอ
ชุด
นั่งอยู่อะ
ก็คือเป็น รูปทรงนี้เลยใช่ไหมแล้วพี่เป็นผ้าสีนี้ใช่ไหมผ้าเขาที่เขาห่มอยู่อะ
ใช่ แต่ว่าที่ผมเจอนะ ฤาษีเดินหนีเราอะ
ใช่
เหมือน ผมกับน้องสองเนี่ยพูดเสียงดัง
ผมคิดว่าแบบว่าเขาจะต้องการความส่วนตัวหรือเปล่าเราไม่รู้ใจนะเพราะว่า
ลองเงียบๆนะเราไปส่องเขา
ผมว่าเขานั่งสมาธิอยู่นะ
อืม
ใช่ปะนั่งขัดสมาธินะ
ใช่
เนี่ยเขาน่าจะเดินมาตามใส่เนี่ย
อืม
ก็คือเอาตรง
นี่ไงสายน้ำเนี่ย
ใช่
ป่าผมว่าเขาไปทั่วแหละเอาตรงเลยคือเขา
ท่านน่าจะ
แล้วท่านทานอะไรอ่ะ
นี่
ผลไม้
เป็นพวกแบบว่ายังไงเขาเรียกว่ากินแบบมังสวิรัติอย่างงี้ป่ะ ที่กินเฉพาะพวก
ใช่เป็นพวกผลไม้
ใช่ไม่ใช่กินเนื้อ
ไปเอางี้เดี๋ยวเราไปดูให้มันใกล้กว่านี้ไหมตรงนี้ผมมองแทบไม่เห็นเลย
เขาจะนี่บอกว่าเขาจะรบกวนเขาบอกว่าแดง
เขาจะ ถ้าเกิดดอกไม้
เราต้องเดินเบาๆดูไปว่าย่องๆ
ไม่
ไปดิ
เบาๆดูอะ
เดี๋ยวถ่ายให้มันใกล้ๆหน่อยพี่ๆ FC จะได้เห็นกันด้วยไง
เออ
ไม่เดี๋ยวเขาก็เดินหนีเรา เดี๋ยวท่านจะเดินหนีเรานะ
ไม่เป็นไรพี่เข้าไปแบบไม่ต้องใกล้มากอ่ะ
เดี๋ยวน้องแดงจะเข้าไปดูใกล้ๆนะ
ไปดูแป๊บไม่ต้องไกลเกินทุกคนแล้วซูมเอานะ
ใช่
ซูมกล้องเอาทุกคน
โอ้โหเข้าไปรบกวนนะ
จริงด้วยพี่เขา
แดงกูว่าตรง
เนี่ยใช่แหละใช่แหละ
นี้ก็เห็นแล้วแดง
เบาๆเบา
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหแดง
ท่านนั่งสมาธิอยู่
เขามี
อย่าใส่ไฟไปที่ท่านนะเดี๋ยวท่านนะ
ท่านอยู่กลางหน้าผาเลยอะทุกคน
จริงๆเราคุยว่าจะมานอนห้างกันใช่ไหมแต่ว่า เราเปลี่ยนแผนไม่นอนดีกว่าผมว่า
ใช่
ถ้ามีท่านอยู่อย่างเงี้ยเรารบกวนเขาเปล่า
ให้เขาอยู่อย่างนี้ดีกว่าอย่างนั้นอะ
ใช่
ๆเนี่ย
แดงกล้าเรียกเขาไหม
อืม
ผมขึ้นไปดูไหมว่าใช่ท่านป่ะหรือว่ายังไงจะรบกวนท่านไหมอะ
นั่นเลยจะรบกวนไหม
เดี๋ยวพี่อยู่ห่างๆไหมหรือว่าไปสักคนหนึ่งคนสองคนก่อนหรือว่าไปกันหมดเลยอะ
แดงลองขึ้นไปคุยไหม
หนึ่งคนนะเออถ้าไปแต่คนเพื่อมันดูแบบก้าวร้าวไป
ขึ้นไปสักคนหนึ่งก่อนไหม ลองไปคุยว่าใช่ท่านจริงๆหรือเปล่าหรือว่าไงแต่ก็ระวังตัวหน่อยนะพี่เพราะอยู่ในป่ามันไม่มีอะไร
อืม ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันคงได้มั่นใจได้นะทุกคน
ใช่แล้วท่านนี่แหละ อยู่ตามหน้าผานะผู้ชมนะ
ใครจะขึ้นไป
เอางี้เดี๋ยวใครก็ได้ขึ้นไปสักคนหนึ่ง
ไม่ค่อยกล้าวะ
ผมก็กลัวเหมือนกันผมกลัวเป็น
ไม่เคยเจอฤาษีเลย
เสือสมิงแปลงกายเลยทำไงอ่ะ
เออก็พูดยากในป่านะป่าลึกด้วย
แต่ชายจำได้แม่นไหมว่าใช่คนเดิม
คนนี้แหละครับ
ถ้าตาชายจำได้ตาชายขึ้นไปดูก่อนไหม ดูสักคนหนึ่งสองคนก่อน
แต่ที่ผมเจอระยะไกลนะ
แต่ผมก็ไม่ค่อยจะกล้าได้ดีผมกลัวแบบเป็นพวกเสือสมิงแปลงกายทำไงอ่ะ
ก็ไม่กล้าเหมือนกันจริงๆกลัวเหมือนกัน
เอางี้ถ้าขึ้นไปเดี๋ยวผมถือกล้องให้ไง
ผมอยากฝากไฟให้เขาอะ
ท่านไม่ใช้ไฟอยู่แล้ว ถ้าเป็นฤาษีจริงนะ
ใช่
แต่อย่างน้อยก็พี่วิชัยก็ ยังไงอะเหมือนกับว่าให้เขา จะได้ไม่ต้องมืดไงพี่
ไม่
ว่าตอนนี้ผมว่า
เขาแบบ เขาน่าจะเคยได้ยินเสียงผมนะเขาได้ยินเสียงผมทีไรที่ผมเจอ
แดงว่าเหมือนเขากำลังแบบนั่งสมาธิอยู่อะ
หนีเขาจะเดินหนีผมตลอดเลย
อืม
ท่านฤาษี
เอางี้พี่วิชัยไปให้ไฟเขาก่อนไหม
ลองจับดู
เดี๋ยวผมถือให้ถือกล้องให้
ระวังนะใช่ระวังนะ
เอาพี่ชัยระวังนะ
แล้วก็ถามด้วยนะว่าท่าน
เอางี้ขึ้นไปเป็นเพื่อนพี่วิชัยอีกคนหนึ่งไหม
กินอะไรเดี๋ยวเราจะได้เอามาให้
ให้ผมไหม
ได้นะเดี๋ยวถือกล้องให้ผมไหมหรือว่าให้ผมขึ้นไปก็ได้
ไปเดี๋ยวผมถือให้
นะเดี๋ยวแดงกับพี่ชายไปแล้ว
เฮ้ยเหมือนท่านจะเดินหนีแล้วอ่ะ ผมเจอเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเนี่ยเขาจะเดินหนีเราอ่ะ
พี่ ส่องให้ผมหน่อย ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะ
ผมเนี่ยจะ ถ้าเป็นท่านอยู่นะผมจะเอาไฟฝากนะท่านผู้ชมนะ
ตอนนี้เจนชัยกับแดงก็จะขึ้นไปหาท่านฤาษีที่นั่งอยู่บนห้างแล้วก็จะเอาไฟดวงที่พกมาจะไปให้ท่านด้วยทุกคน
ก็ว่าจะไม่เข้าใกล้แล้วแต่ว่ามันมืดจริงๆครับพี่
มองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
ท่องคำถามอะไรสักอย่าง
หืม
ใช่ได้ยินไหม
พี่ว่า
หืม
ได้ยิน
นี่เปล่าทำนั่
ได้ยินแบบแว่วๆนะ
งสมาธิเปล่า
เหมือนท่องคาถาอะไรสักอย่างอะท่านผู้ชม
เอางี้ไปพี่ไปเนาะ
ไปดู
เหมือน
ท่านไม่อยากให้ขึ้นไปเปล่า
เออแต่ว่าท่านไม่ใหญ่ขึ้นเลยวะ
ไม่ได้เห็นเขานะ
ผมว่าทำเลก็ดีพี่เนาะแบบว่า
อืม
ทำเลดีแล้วมันติด
พี่
เป็นไงแดง
อายุประมาณ60ได้อ่ะ
60ไปรออายุอะ
ใช่แบบอายุเยอะมาก
จริงๆเลยอ่ะ
ทุกคนครับตอนนี้แดงบอกว่าฤาษีนั่งอยู่บนห้างอายุประมาณ 60 ขึ้นแล้วทุกคน 60บวก
อย่าเข้าใกล้เขาเยอะมากนะพี่เดี๋ยวเขากลัว
ลองถามว่าจะเอาไฟไหม
ผมก็ได้ฝากไฟกับท่านฤาษีนะผู้ชมเนาะ
เขาจะเอาไฟไหม
เหมือนท่านฟังไม่ออกอ่ะ
เขารู้ภาษาเปล่าหรือว่าเป็นแบบว่า
เฮ้ยเจนชัยระวังนะ
เฮ้ยไอ้แดงเขายกไม้เอ้ยเขาลุกขึ้นแล้วไอ้แดง
แล้วเหรอ
เหมือนท่านรำคาญเราอ่ะ
หรือว่าฤาษีพม่าหรือว่าฤาษีอินเดีย
ไม่แน่เพราะว่านี้เขาเดินคนนี้ก็คือถ้าเป็นฤาษีเขาเดินทั่วป่าเลยอะ
ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าป่าเราอะอยู่ติดเขตพม่าด้วยไง
นะขึ้นไปแล้วอะ
เฮ้ยท่านเดินขึ้นไปนู่นแล้ว
ใช่เหรอ
ผิวดำ ใช่ถ้าเป็นไทยอะเขาจะคุยกับเรานะ
เออ
เฮ้ยแดงขึ้นได้ไงวะมันผ่าไม่เหรอสูงไม่เหรองั้นอะ
เออ
เฮ้ยท่านหายไปแล้วอ่ะ
ไหน
เอาหายไปเฉยเลย
อ้าว ไปไหนอะ
อ้าว
ไม่รู้หายไปแล้ว
ตรงนี้มันเป็นผาไหมพี่เป็นชันเลยไม่ใช่เหรอเป็นผาหินไม่ใช่เหรอ
อืม
หายวับเลยอะ
เอ้าไม่อยู่แล้วเหรอแดงมันนะ
ออกไปปุ๊บหายปั๊บเลยพี่
ไม่เจอนะ
เอ้า
เฮ้ย
อ้าว
ไปไหนวะ
ปวดท้องป่ะ
ปวดท้องอะไรอะ
ไม่รู้
คืออะไรปวดท้อง
เวลาเจนใช้ปวดท้องอะไร
น้องชาวนะ
ไม่รู้อ่ะตั้งแต่ท่านไปแล้วผมปวดท้องเนี่ย
ใช่เหรอมีอาการปวดท้องเหรอแบบไหน
มันแบบมันไม่ได้ปวดท้องแบบ
มาพี่เดี๋ยวขึ้นมาดูกันดีกว่าด้านบนว่ามีอะไรบ้าง
ไปทุกคนไปดูบนห้างนะเพราะว่าตอนนี้ท่านได้ออกไปแล้วแต่ไม่รู้เราไม่รู้ว่าท่านไปไหนทุกคน
ขึ้นมาดูห้างกันครับ ในป่าเนี่ยมีอะไรแปลกๆที่เราไม่รู้เนี่ยเยอะมากครับ
อืม ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนห้างกัน
แต่ว่าตอนนี้ท่านหายไปเลยหายวับไปเลย
งงมากทุกคนคือตอนนี้คือทุกคนงงหมดว่าท่าน
ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าหินแบบกลิ้งลงจากข้างล่างอะพี่
หายไปไหน
อืม
ระวังนะถ้าตกใส่หัวนี่แย่เลยนะ
ค่อยๆเดินนะพี่บุญ
มาเดี๋ยวเราเข้ามาทางนี้กันดีกว่าเพราะทางนั้นขึ้นไม่ได้ มาพี่วิชัยขึ้นมาทุกคน ถือขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
ขึ้นไปก่อนเลยจะส่งกล้องให้ไปขึ้นไปก่อนเลย
แต่ตอนนี้ปวดท้องมากเลย
เป็นชัย โดนแล้วมั้งผมว่าโดนดีแล้วมั้ง
เป็นไงน้องแดงข้างบนเป็นไงบ้าง
ไม่ ของพวกเนี้ยถ้าเรามารบกวนนะมันจะทำเศษเราได้นะ
ผมว่าเขาเอามาอาศัยอยู่พักๆนะเพราะว่าข้างบนผมไม่เจออะไรเลย
หรือว่าเขาเพิ่งมาหรือเปล่าแดงเพิ่งมาไม่
อืม
ไม่รู้เพราะว่าเขาบอกผม
นานหรือเปล่า
เขาเพิ่งมา
มาอย่างเงี้ยผมก็มาดูอ่ะ
ไปฉันใช้ขึ้นต่อแล้วเดี๋ยวส่งของให้จะส่งกล้องให้ โอ้โหทุกคนทางก็ขึ้นลำบากอยู่นะฮะ แต่รู้ว่าท่านเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพราะข้างบนคือเป็นสันเขาแล้วก็ชันมากข้างบนเนี่ย แดงรับกล้องนะ
ถือกล้องให้ด้วยนะเนี่ย
แต่ดูทรงแล้วน่าจะเพิ่งมา
ผมว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่มีอะไรเลย
แดงรับกล้องช่องนี้ได้ไหม
ได้
ช่องไม้ที่ว่า
เดี๋ยวใช้ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวสักครู่แขวนไฟก่อนนะ มา
แดงช่องนี้เลย
พี่ใจขึ้นมาพี่อ่ะขึ้นมา
ระวังกระเป๋านะ
อันนี้ให้ก่อนเลย
โอ้โหขึ้นลำบากเลยจันชัย
พี่ขึ้นมาทางนี้สิ
<laughs> มีช่องเดียวใช่ไหมทางขึ้น
ขึ้นไม่ได้อะ
ทางขึ้นก็เอาไว้ขึ้นทางเนี้ย
แสดงว่าท่านมาอยู่เป็นพักๆแน่เลยอะ
พี่จะแหวกแนวมันก็แปลกอยู่นะ
ไป
มาหลายคนจะได้ปะเนี่ยจะหักเอา
ไปก่อนเลย
ไม่หักพี่ไม่หัก
แดง แดงจะไม่ล้มใช่ไหม
ไม่ล้มไม่ถล่มแน่นอน ของแท้ต้องที่นี่
แต่ มันถ้าล้มนี่หวานเจี๊ยบนะเนี่ย
ใช่ไหมพี่
ตัวนี้ผมขอขึ้นไปข้างบนก่อนสักครู่จะขอ ไปตั้งหลักข้างบนก่อนดีกว่าฮะ
ข้างบนรกมากทุกคนมาก
ทุกคนผมขึ้นมาข้างบนแล้ว ไงได้เมื่อกี้ท่านนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่เมื่อกี้ผมไปนั่งอยู่ตรงนี้นะ
แล้วหายไปไหนวะเพราะเขาเดินมาตรงเนี้ยปุ๊บแล้วก็หายไปเลย
เมื่อกี้ท่านนั่งตรงนี้ใช่ไหม
แล้วไปไหนเนี่ยเพราะตรงนี้เป็นสันเขาแล้วก็ชันมากทุกคน
เฮ้ยแดง
เนี่ย มันเป็นสันเขาเนาะ
แล้วก็ชันเลยพี่ใช่เป็นหินล้วนด้วย
หายไปเฉยเลย แล้วมันไม่มีทางเดินขึ้นไปได้เลยนะ
โอ้โหนี่ข้างคือหินแต่ว่าที่
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง
แสดงว่าเขาวับหายเข้าไปข้างในนู่น
ข้าง บนหน้าผาท่านผู้ชมนะ
โอ้โห
น่ะ ผมเห็นกับตาเลยแดง ถึงถ้าถึงแค่ตรงนี้นะแล้วก็ท่านหายไปเลยอ่ะ
ใช่ไหม ผมก็เห็นเหมือนกัน ผมเห็นแต่ว่าผมไม่รู้เขาหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะผมเห็นลุกจากที่นี่ปุ๊บขึ้นไปด้านบนปุ๊บหายไปเลยอะ
ถึงว่าเรามานอนตรงนี้เราได้ยินเสียงแปลกๆตลอดเลยนะ
ใช่ได้ยินเสียงตลอดเลย
ที่เนี่ยผมบอกเลยเฮียนะมันก็มีความเฮียน
แล้วก็เคยเจอคนป่าป่ะคนป่าหรือคนอะไรไม่รู้อะด้วย
ใช่เคยเจอคนป่า
อ๋อ
โอ้
ถึงว่านะที่เขาเรียกอย่างนี้เพราะว่ามันอาจจะแบบมีผลอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่ท่านเลือกท่านที่จะเลือกนั่งอย่างเงี้ยนะผมว่าต้องมีสักอย่างแหละ
ผมก็อยากจะมาทดสอบจิตใจของเขาเหมือนกันแหละผมว่า
อาจจะมีส่วนนะ โอ้โห
แต่นี่เราก็ มาสร้างไว้นานแล้วนะก็ไม่เคยได้ยินนะว่าจะมีฤาษีแถวๆนี้นะ
ใช่ก็ทองแดงในพานที่รู้จักทองแดงซึ่งทองแดงอะมาบอกทองแดงไงว่า
ผมว่าก็คือก็เพิ่งย้ายมานั่งเหมือนกันแหละ
ไม่ประเด็นคือผมกับน้องสอนเนี่ยเจอกันต่อ แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะมาจาก
อืม
แนวชายแดนเรานะ
ใช่
ราคามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ป่ะ
ฤาษีอินเดียหรือพม่าพี่
ใช่ไฟ
เพราะถ้าเป็นจริงแล้วเขาจะไปทั่วใช่ไหมตะเวนไปทั่วคือ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของไม่รู้ว่าเป็นของ
ประเทศอะไรนะครับ
ประเทศอะไรนะแต่
ตรงไหนที่สงบที่เงียบเขาจะไปตรงนั้นใช่ไหม
เวลาเราเจอเขาคือเขาจะเดินหนีไปเลยท่านจะเดินหนีไปเลย
ใช่เหมือนกันแล้วเขาไม่คุยกับเราเลย
แสดงว่าเขาพูดไทยไม่ได้เป็น
อืม
ฤาษีปฏิบัติธรรม
อืม
เป็นน่าจะเป็นฤาษี เมียมานะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเรามารบกวน
เมียมา
พม่านะ
ท่านหรือเปล่านะวันนี้นะ
เมียนมา
ไม่แน่พี่ผมว่าเรามาหลายคนแล้วก็เสียงดังหรือเปล่านะครับ
ใช่
อาจจะย้ายไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย
แปลกมากเลยท่านหายไปไหนได้ ก็คือโอ้โห
ก็เรา ผมไม่มีอะไรแล้วแหละต้องดิ่งกลับกันแล้ว
อืม
ใช่มันมืดมากแล้ว
เพราะมืดมากแล้วเราก็ดูอันตรายนะครับดีที่เรามากันหลายคนด้วยแหละพอเรามากันก็
อืม
จริงจริง
ประมาณ3 โมงแล้วเดินทางกันมาอีกอะ4-5 โมงก็ถ่ายคลิปอีกก็มืดพอดีนะครับผม
อืม
อืม
เราใช้เวลาเดินมา3-4 ชั่วโมงนะ
โอเคครับพี่ๆครับ
ยังไงดีเรากลับดีกว่าไหม
เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะ
เนาะขอปิดคลิปแค่นี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ครับไปคลิปกันก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
โอเค ได้ครับผมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ทุกคนเดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้เดี๋ยวเพราะมืดมากแล้วฮะ
เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ๆอยากให้ผมมาดูท่านฤาษีหรือว่ามาทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ
คอมเมนต์มาได้เนาะคอมเมนต์มาได้
บ๊ายบายครับทุกคนครับ
ไปทุกคนครับไปเจนใช้กลับดีกว่าเดี๋ยวมืดเกินนะทุกคน
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ